กำลังเป็นกระแสใหญ่เลยนะครับในวงการบันเทิงสำหรับฟิล์มรัฐภูมินะครับหลังจากที่มีเรื่องราวดราม่ากับหนุ่มกรรชัยนะครับเกี่ยวข้องกับคลิปเสียงนะครับที่มีการเรียกร้องเงิน ยี่สิบ ล้านบาท ซึ่งฟิล์มเนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงทันทีนะครับโดยไม่ปล่อยผ่านเรื่องนี้ให้คาใจหากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับนักแสดงหนุ่มฟิล์มรัฐภูมิเนี่ยเคยพาไปชมคลังรถนะครับที่สะสมไว้มากถึง ห้าสิบ คันนะครับและตอนนี้นะครับคลิปนี้ได้กลับมาเป็นไวรัลอีกครั้งหนึ่งเพราะตอนนี้นะครับรถแต่ละคันไม่ธรรมดาเลยนะครับโดยช่อง Life of Car บี เค เค นะครับตามติดชีวิตสี่ล้อบุกไปบ้านฟิล์มรัฐภูมินะครับเมื่อสองปีก่อนโดยฟิล์มเนี่ยเผยว่าชอบสะสมรถอยู่แล้วครับพร้อมพาไปดูคลังรถมีทั้งป้ายแดงนะครับเรียงรายกันเต็มเลยทั้งรถเก๋งรถตู้รถกระบะเริ่มด้วยรถในฝันนะครับ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง นะฮะรถในฝันที่ตั้งแต่สมัยเด็กเนี่ยอยากได้มากแต่ไม่มีตังค์ซื้อนะครับแล้วก็เก็บเงินมาเรื่อยๆเพิ่งจะมีได้ไม่นานอยากสัมผัสความแรงนะครับเลยซื้อความฝันของตัวเองตอนนี้นะครับมีคนมาซื้อ สิบสี่ ล้านหนุ่มฟิล์มก็บอกไม่ขายครับนอกจากนี้นะครับหนุ่มฟิล์มยังมีรถคลาสสิกนะครับอีกประมาณ ห้าสิบ คันนะครับเพราะชอบรถคลาสสิกตั้งแต่เด็กสะสมมาตลอดนะครับตอนนี้หันมาทำ restore รถคลาสสิกนะครับมีคนสนใจมาทำเยอะมากบางทีก็มาซื้อด้วยรายได้ดีนะครับจนตอนนี้ทำเป็นธุรกิจส่วนสำหรับคลิปเสียงนะครับหรือเรื่องการตบทรัพย์นะครับที่เป็นข่าวอยู่ในตอนนี้เราก็ต้องมาติดตามกันนะครับว่าผลเนี่ยจะออกมาเป็นยังไง